จะวิ่งไปไหนคะนี่เขา
วิ่งบ้าเลยวันนี้นักร้องลูกทุ่งมา
ไม่ใช่เขาเต้นนี่ก็เติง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 อย่างนี้
ยังไง ไอ้ไอ้ ไอ้มาแล้วเอ้ย
โอ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับรายการกัดมันบันเทิ
บันเทิงเอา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 
ง นี่เลยกลับมาพบกับเราสองตัวเอ้ยสองคนถูกแล้ว
โธ่ ไม่ใช่
กับนี่เลยเฟดอเช่พิธีกรสายแฟร์สาย entertain เอง
และก็น้องแคกิโนะสุดสวยน่ารักแอบเบลเช่นเดิมค่ะ
แกออกมาสิแกออกมาสิฉันจะเอาแมงมุมกัดแก
อะไร อุ้ยน่ากลัวมาก
ถ้าวันนี้ถ้าวันนี้แกดื้อนะหรือว่าแกเล่นโทรศัพท์แกโดนแน่ๆเลยอ่ะวันนี้อ่ะ
ไม่เคย
เอาวันนี้เราจะบอกเลยว่าวันนี้เรามีเขาเรียกว่าอะไรข่าวสารบันเทิงดีๆแบบนี้เลยเพราะวันนี้เราจะมีนักร้องลูกทุ่งที่บอกเลยว่าเขาจะมาโปรโมทนะจากตัวแบบจังหวัดใหญ่เลยนะวันนี้เราจะมาโปรโมทในรายการของเรา
อ่ะอ่ะเริ่มพูดพูดติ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 ด
ประติดขัดอ่ะเพราะวันนี้เขาจะ
อ่าอ่างทอ
เอออ่างทองนั่นเองอาจจะเราจะเข้านี่เอง
ง
tie-in นะจังหวัดอ่างทองนั่นเองวันนี้เดี๋ยวจะขอต้อนรับเลยนะครับคุณวัดชัยวัฒน์นะมาจากจังหวัดอ่างทองแล้วบอกเลยว่าเมื่อกี้ฟังเพลงแล้วบอกเลยว่าฟังครั้งแรก
ถูก เป็นไงอ่ะ
ติดหู
ติดหูเลยใช่ไหม
ติดหูเลยติดหูเลยทีเดียว
เสียงลูกคอเขาแบบลุ่มลุ่มเออ
เสียงโอ้แล้วดนตรีคือจังหวะฟังแล้วบอกดังแน่นอนนะ
เออ
และ